เนี่ยมันจะลื่นมันจะกิ่งลงน้ำ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20 22 23 24 26 27 28 29 30 31 32 34 35 36 7 38 39 40
โอ้ย
41 43 44 45 46 47 48 49 50 2 53 54 5 6 5 7 9 60 61
เออ อย่าหาเห็ดเนี่ยล่ะ ถ้าพ่อเห็ดเพิ่ม โอ้ก็รถแม่
50 6 7 8 9 100 100แล้วเนี่ย
ไหวแล้วบ่
ไปแล้ว 1 2 3 4
ถึง190บ้างกันนี่มัน100แล้ว อ๋อเหรอแม่ผมมีคนอยากเดินเนี่ย อ๋อ อยากโทษมัน โทษเลยพ่อ
ผู้ใดมาสั่งไว้
ทางเก่งเนี่ย
148นะครับ เป็นมือหนาล้มลุกกิ่งลงไปตุ่มไม่เด้อ
โอ้อยากเลี้ยวขึ้นหลัง สั้นกดเว้ย โอ้ ตายตาย
สุดแล้ว
เฮ้ย
75
เอาเยอะมา
ครับ
นับเป็นว่าเขาเอ็ดไป
โอ้ย ตาย